สวัสดีนะคะพบกับช่องสาวกสินถิ่นกระใส jo ทู Official วันนี้รถพี่ฮอตดี้ สวัสดี สวัสดีอาจารย์
ดีครับ
เพิ่งมาถึงเหรอคะ
งานครับรถบ้านของสมหอดครับทีมงานหอดเต็มหมดเลย
เป็นไงบ้าง
นี่จะไหนครับฮ้อนแดดดี
ฮอนบักคักมาตาหน้าได้นี่มาตาสวนพอกะ
มามาจากเมื่อนะครับ
ฮะ
คุณหมอมาจากเมื่อ
มาได้มาแต่เมื่อวานค่ะ นี่ มาฮอดจอดถึงแล้วรถเราก็มาแล้วคาราวานมาเรียบร้อยแล้ว บอก มาล่อใส่ มาล่อใส่เงินใหญ่แน่ล่ะใหญ่งองอ
แต่บ่มีเงินมึงก็โง่หน่อยอี
มาแล้วคาราวานมาแล้ว ป้าตะเอแตะ
เท่าผู้เดียวเท่าแต่บ่คุยล่ะ ปืนเข้าอันหน้าตาดีว่าเท่าแต่มึงล่ะ
ตะแตะ
เหมาะอะไรกับเหมาะอะไรกับชื่อวงลำเพลินโชว์นะมีแต่เด็กน้อยหมดเลย
แต่เด็กน้อย จักหน่อยขอกระสีได้นอนได้นี่
ไปนอนบ้านพ่อกลางนะเราไป
เนาะไปไหม
ไป
เราก็ไปเปิดพัดลมนอน
ใช่นอนแอร์ได้
มันมือพัดลมเด้
จะจอดนู้นก็ได้
ไอฮอตดีคือนอนค่ะเถอะเนาะ แดดจริงๆ ฮ้อนค่ะพี่น้องเอ้ยฮ้อนอีหลีฮ้อนอีหลีอีหลอ บ่มีอันเป็นตะอยู่ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้
เมื่อวานพ่อโมมีลม
อ๋อใช่ไหมคะ
เมื่อวานหนักกว่านี้ เมื่อวานคืออยู่ข้างบน
ร้อนมาก
นอนกลางวันน่ะก็คือเหงื่อเต็มตัว วันนี้ยังมีลม
เออวันนี้ยังมีลมเหมือนว่าเลยเนาะอยู่ตรงเนี้ยเย็นแต่ว่าถ้าฝั่งนู้นน่ะจะร้อน
ฝั่งนู้นน่ะเย็นเย็นกว่าอีกนะคะ ปกติแล้วอาคารนั้นน่ะ
อยู่อยู่อยู่ใต้อาคารเนาะ
อาคารนั้นจะเย็นกว่าอาคารนี้ อาคารนี้ตอนบ่ายมันจะแดดเต็มๆ เมื่อคืนไปทางไหนคะ
เมื่อคืนพวกหนูมานี่ตั้งแต่เมื่อคืนมาบ้านพ่อการชัยตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
อ๋อ เพิ่นมาได้ประมาณ เพิ่นมาตั้งแต่วันพฤหัส
สองสามมื้อแล้วมั้งที่เพิ่นมา
พฤหัสเนาะเพิ่นมา
ใช่
พฤหัสศุกร์
อ๋อตัว Wi-Fi อยู่นี่บ่
Wi-Fi มีสองที่มีตรงนี้กับตรงนี้
สองที่
แต่ว่ารู้สึกว่า เปลี่ยนตัวใหม่มันใช้ไม่ได้ค่ะ นี่ใช้ไม่ได้
อืมแต่ก็เร็วอยู่
มันใช้ยี่ห้อเดียวกันทั่วประเทศ เขาบังคับ
ของโรงเรียนนี่บ่
เขาบังคับไม่ใช้ยี่ห้อเดียวกัน
อืม
เขตเป็นคนจัดสรรให้มันก็เลยช้าค่ะ
ดีเนาะ มีแบบ
ช้านิดนึง
Wi-Fi ให้
มันไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบว่า เราเราจ่ายเองอะไรเองมันก็เร็วไง
อืม คุณครูเป็นคนที่นี่เหรอ
คนมุกค่ะ
อ๋อเป็นคนมุกดาหาร
มุกดาหารยายอยู่ร้อยเอ็ด บ้านหลังนี้ต่างจังหวัดทุกคน
อ๋อ
อีกคนนึงก็ศรีสะเกษ
อยู่กี่คนนี่
สามค่ะ
อยู่สามคน
สามสี่คนสี่คนสี่คน
ป้าด
บ้านพักก็เก่าแล้วแหละ
อืม
สี่คน หลังนั้นก็อยู่สามคน
หลังหลังนั้นเป็นปูน
มันจะมีอีกหลังนึง เป็นปูน ตัวนั้นจะทำทำเพิ่งเสร็จสี่ห้าปีเอง หลังนี้ตั้งแต่โรงเรียนเกิด
อืมเป็นคนมุกดาหารฮ้อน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 จะได้ดูหมอลำเนาะวันนี้ปกติมีมาไหมคะ
มี
คุณครู
มีก็ไม่อันนั้นไม่ใช่คณะแบบใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ
คุณครูมาอยู่นี่จักปีแล้ว
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งแต่ไม่มีคณะใหญ่มาเพิ่งมีแต่อาจจะเป็นหมอลำซิ่งบ่
เป็นหมอลำซิ่งหมอลำค่ะ หมอลำซิ่งนี่ แต่ก่อนก็จะได้ตั้งแต่มาอยู่ปีหนึ่งนี่ก็โอ้ก็บ่อยอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าวงใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
มีแต่วงน้อย
มีแต่วงน้อยมา มาก็มาวัด
มื้อนี้สิได้เบิ่งวงใหญ่เนาะ
<laughs>
โอ้ครั้งครั้งครั้งแรกยายมาอยู่จักปีแล้วเนี่ย
ปีปีหนึ่งเหมือนกัน คุณยายมาปีกว่า คุณยายมาพฤศจิกาเนาะพฤศจิกาหนูมามกราปีที่แล้ว
ปี อืม ก็เลยมาอยู่นี่เลยบ่บัดนี้
อยู่ตัว
เหงาบ่คิดฮอดบ้านบ่
บ่เดะล่ะธรรมดา
ธรรมดาเพราะมันติดบ้านเนาะถ้าพูดถึงแล้ว มันก็ส่ำหมู่คุ้มคุ้มหนึ่งนี่ล่ะ เพราะว่ามันบ่ไกลโรงเรียน
อยู่บ้าน
มาอยู่โดนแล้วลึงแล้ว
อืม
ไม่ปีกว่าแล้วคุณยายก็
จักจักบุคคนหลายแล้ว
มาอยู่นำหลาน โอ้ สุดยอดเลยเดะตัดสินใจมาอยู่แบบนี้เนาะ หลานไปไสล่ะ
ทำงานค่ะอยู่ในห้อง
อ๋อ อยู่ในห้อง
ทำงาน
จะได้เบิ่งหมอลำแล้วมื้อแลง
วันนี้คือสิบ่อยากคุยหยังหรอก
ฮะ
แดดปวดหัว
แดด แดด แดดแดดร้อน
แดดแดดมาก เมื่อวานไม่มีลมไม่มีลมเมื่อวานพากันอาบน้ำสามรอบสี่รอบ
แดดแรงแดดจัดเลย
ร้อน
เออ
อยู่นามีลมที่นี่ไม่มีลม
เอออยู่นานเดี๋ยวลูกเป็นตาอยู่เลย
อยู่หน้าร่ม แต่ว่าต้องไปพูดบ่นั้นก็ไปนอนพุ่มอยู่พุ่น นอนอยู่ อยู่อาคารพุ่นไหม
มันบ่ซั่นก็ไปพุ่นน่ะปูสาดนอนอยู่ริมโขง เย็นดีขนาดเลย
เออเย็นไม่น่าก็ไปบ้าน บ้านพ่อ
ไปไป
ริมโขงก็ไปนี่ก็ประมาณเกือบยี่สิบกิโล
ถึงไหม
ไม่ถึง เพราะว่าไปเมื่อเช้า
มันบ่ไกลปานใดเดะ
ไม่ไม่ไกล
หรือว่ากิโลมันได้อยู่แต่เราขับรถไวโพด
โอ๊ย
ปากลา
สะเทือนใจเหมือนมึงด่ากูเลย
ปากลาคือสิ้นสุดเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ปากลามันจะเป็นรอยต่อบ้านหมู่บ้านสุดท้ายคือปากลาที่มันมีไอ้ ที่ข้ามไปฝั่งลาว
มันข้ามไปได้อยู่นะ
ค่ะ ฝั่งลาว ปากลาก็จะมีอันเขาเรียกว่ามีแคมป์นอนแคมป์ด้วยนอนแคมป์กลางกลาง
นอนแคมป์อ๋อ
อีสานเลย
โอ้โห ลมร่มกับสิมาแบบ
ย่างผมย่างไปหาพี่สอแล้วผมปวดหัวเลยว่า
น้อยๆ
แดดคักไหม
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน